นะครับ ตอนนี้ท่านสบายละไปเป็นองคมนตรี เอาละ เกมใกล้จบละ ผมผู้ชมผมก็เห็นแบบนั้นนะ ไม่รู้ท่านเห็นเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมเรียนว่า เวลา เป็นตัวกำหนดสถานการณ์ ใคร ทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเป็นเรื่องทักษิณอีกคราวนี้เขาประกาศที่จะเช็คบิล คนที่ร้องเรียนเขาทั้งหมดอย่างชัดเจน
วันนี้จะผ่าดวงวิกฤต นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธาร บุตรสาวสุดที่รักของคุณทักษิณชินวัตร จุดมรณะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าหลายคนมักจะถามกันว่า ตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเข้ามารับตำแหน่ง เห็นว่าจะต้องถูกออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เวลานี้ใกล้เข้ามาแล้ว จุดจบของอุ๊งอิ๊งแพทองธารนั้น จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่า คุณทักษิณชินวัตรนั้น เอาลูกสาวมาเพื่อสังเวย ให้กับการเมืองอย่างแท้จริง ที่ผ่านมานั้น เอาน้องสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร มาเป็นตัวสังเวยให้กับการเมืองไปคนหนึ่งแล้ว และมาถึงคราวนี้ ก็นำอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เข้ามาเป็นตัว เพื่อที่จะให้เป็นเครื่องสังเวยให้กับการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ในดวงชะตาของคุณทักษิณนั้น ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด กับการที่จะได้อยู่ในประเทศไทยต่อไป เพราะว่า ในเรื่องของคดีชั้นสิบสี่นั้นก็ยังคงไม่จบสิ้น เพราะฉะนั้น การที่จะเอาเรื่องทั้งหมดเลย มาเป็นตัวที่จะต่อรอง กับเหตุบ้านการเมือง ของครอบครัวชินวัตรนั้น มันเป็นเรื่องของการท้าทายมากที่สุด ซึ่งคุณทักษิณก็ยอมเปอยู่แล้วนะครับว่า ครั้งนี้ อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย กับการที่นำลูกสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารนั้น มาเป็นนายกรัฐมนตรี และอาจจะต้อง เป็นอีกหนึ่ง ที่จะต้องหนีออกนอกประเทศ เพราะว่าในดวงชะตานั้นถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองนั้น ไปอยู่ในต่างถิ่น ด้วยเหตุนี้ ที่ผ่านมานั้น อุ๊งอิ๊งแพทองธารนั้นก็ เสร่อพอสมควร เพราะว่า ในการพูดจาอะไรก็แล้วแต่ ผิดผิดถูกถูกเพี้ยนไปซะหมด ทั้งๆที่เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นบุคคลที่เป็นผู้นำของประเทศ โดยมีบรรดา เหล่านักการเมือง ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน ที่เดินตามหลัง นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าละอายมากที่สุด เพราะบุคคลเหล่านั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ มีความรู้มีความสามารถ มีประสบการณ์ แต่มาเดินตามหลังเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ ไร้วุฒิภาวะ ในการเป็นผู้นำ นายกรัฐ
ความเหิมเกริมของเขานะเขาก็ประกาศชัด ว่าใครมาร้องเรียนเขาเนี่ยเขาจะดำเนินการเช็คบิลทั้งหมด นะครับเช็คบิลแน่นอน นะเขาก็ยังขู่พรรคร่วมรัฐบาล ก็เป็นที่ทราบกันดีฮะพรรคที่มีปัญหาแล้วก็เขาจะเช็คบิลเนี่ย ถึงขั้น จะให้ลูกตัวเองเนี่ยเป็นประธานในการปราบปรามมาเฟีย นะ แล้วก็จะเล่นงาน พรรคการเมืองที่อยู่ตรงข้าม ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือเหมือนในอดีต ในการลดอิทธิพลของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้ ฝ่ายตัวเองชนะการเลือกตั้ง นะ รอบนี้ ทักษิณบอกว่า เตะมาทีเขาก็เตะกลับ นั่นก็เป็นวิธีคิดของเขา แต่ประเด็นที่แท้จริงมันคืออะไร เอาทีละเรื่อง เรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลก่อน พรรคที่มีความเห็น แตกต่างและก็มีปัญหากับพรรคเพื่อไทยตอนนี้ ก็คงเห็นมีพรรคแรกคือพรรคพลังประชารัฐ นะต่อมา ทักษิณก็แบ่งพรรคพลังประชารัฐเป็นสองส่วน และต่อมาก็มาเล่นงาน ที่พรรคภูมิใจไทยก็มีปัญหาเรื่องพรบกลาโหม ทักษิณก็บอกพูดหล่อๆนะครับอนุทินก็ตอบว่าเขาไม่รอ นะทักษิณเป็นผู้มีพระคุณ นะครับ ทักษิณก็ไม่รู้พูดพูดถึงใครนะบอกเวลาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลยกมือพอได้ตำแหน่งมาถึงเวลายกมือหลบหนีไม่ยอมมาอยู่ฝ่ายเดียวกัน นั่นก็เป็นคำพูดของทักษิณได้บอกว่ามาอยู่ก็ออกไป ถ้าไม่มาประชุมก็ มาเซ็นใบลาก็ออกไปไม่ต้องมาเป็นพรรคร่วมอยู่ด้วยกัน ก็คงเห็นความกร่างของเขานะเขาก็กร่างเขาเต็มรูปแบบ เต็มสไตล์ของเขา เขามีอำนาจสูงสุดเนี่ย ลูกเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย พรรคก็พรรคของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไปในนามวิชากงวิชาการทุกคนก็รู้ในเชิงพฤตินัยว่าเป็นพรรคของเขาเอง นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันคงได้เห็นถึงความบาดหมางระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล เพิ่มมากขึ้น นะ เกมมันกำลังงวดเข้ามาแล้ว พรรคร่วมรัฐบาลเขาถึงกล้าที่อยากแตกหักกับทักษิณ อีกประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณกำลังไล่เช็คบิล เขากำลังไล่เช็คบิลใครเป็นหลักเช็คบิลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อม ล่าสุด ก็เรื่องของคนใกล้ตัวพลเอกประวิตร ก่อนหน้านั้นเรื่องสามารถ ดิไอคอนและเล่นอีกหลายเรื่องแล้วก็ถึงขั้น ปลดจากลุงป้อม ออกจาก สมาคมโอลิมปิกแห่งประเทศไทย แล้วก็ให้ลุงป้อมแพ้ การเลือกตั้ง นายกสมาคมกีฬาทางน้ำ เขากำลังเอาคืน หุ้นส่วนจำได้ไหมครับ ถ้าใครดูคลิปผมมาหลายปี เก้าปีสิบปีที่ผ่านมาผมเคยเรียนมาตลอด ถ้าคณะรัฐประหาร ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตร พลเอกอนุพงศ์หรือสามปอเนี่ย ไม่มีความเด็ดขาด มีมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็ไม่ใช้ สุดท้าย ไปใช้ในสิ่งที่ไม่ควรใช้ ผลที่ตามมาก็คือว่าเมื่อพ้นจากตำแหน่งจะถูกเอาผิดและจะถูกเช็คบิลทั้งหมด วันนี้ท่านคงเห็นแล้ว วันนี้ท่านคงเข้าใจละ ทักษิณก็ประกาศเองว่าจะเช็คบิล และผมก็เรียนมาตลอดนะ ว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ย ตลอดเก้าปีที่ผ่านมาจะไม่สามารถทำการปฏิรูปประเทศได้ เห็นไหม ถึงวันนี้ไม่สามารถปฏิรูปประเทศได้ ถึงแม้ว่า ปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ ไอ โอ ของฝั่งพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ท่านไปเป็นองคมนตรีแล้ว ใจพรรคการเมืองของท่านทำหรือว่าใครทำก็แล้วแต่ ยกยอปอปั้นในโซเชียลมีเดียอยู่พักใหญ่ๆ ก็ไม่สามารถทำการปฏิรูปประเทศได้ไม่ใช่เหรอ ผมแปลกใจไหม ที่ทักษิณเขาประกาศเช็คบิลผมไม่แปลกใจ พอเสร็จพลเอกประยุทธ์ ก็พลเอกประวิตร เสร็จพลเอกประวิตร ก็พลเอกอนุพงศ์ ไม่ผิดแผก อะไร เพราะเขาผูกใจเจ็บ สิ่งเหล่านี้ตอนมีอำนาจไม่ทำ ตอนอยากทำก็ไม่มีอำนาจ มีคนเคยรับปากผมนะ บอกว่า ถ้าสักวันหนึ่ง มีอำนาจมาตราสี่สิบสี่ขึ้นมาเมื่อไหร่ จะใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่อย่างเต็มรูปแบบไม่ทราบว่าเป็นใคร และจะทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติแต่ถึงเวลา บอกว่าให้เป็นไปตามครรลองของศาล ไม่กล้าทำอะไร กลัว นะครับ ที่ผ่านมามันคงทดสอบจิตใจของมนุษย์ที่ทดสอบจิตใจของคน ได้เป็นอย่างมากนะ และทดสอบจิตใจ มนุษย์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เวลา คงเป็นตัวกำหนดสถานการณ์ วันนี้ เห็นไหม เต็มสูบเลย เต็มคาราเบลเลย ผมเรียนมาเนี่ยไม่ได้ให้ต้องการให้หุ้นส่วนหมดกำลังใจนะ แต่ผมเรียนมาเพื่อต้องการที่จะให้เป็นบทเรียน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ศัตรูมันกำลังลอยฟ้า หมากำลังหาทางหนี ทำทุกอย่าง แม้กระทั่งอ้างเรื่องการจงรักภักดี มันเข้าสู่เดซโซนละ จุดสุดท้ายละ สยบยอมทุกอย่างละ แต่ผมอยากจะเล่าว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นบทเรียน ใคร ถ้าจะมีอำนาจในภายหน้า ซึ่งผมก็ไม่ทราบเราเป็นใคร ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ เพราะ บอส ใจไม่ถึง ก็อย่าลิเข้ามา พอสุดท้าย ก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนลุงป้อมเป็น ถูกหักหลัง ถูกเล่นงาน ถูกยื่นที่จะไล่ออกจาก บ้านป่า และจะให้ไล่ออกจากค่ายทหารด้วย สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดเลยนะ ถ้าท่านใช้อำนาจตั้งแต่ต้น แต่ไม่เป็นไร สิ่งเหล่านี้ควรเป็นบทเรียน นะครับ ลุงตู่ที่ผ่านมาก็ได้รับโอกาส ไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ท่านสบายละไปเป็นองคมนตรี เอาละ เกมใกล้จบละ ผมผู้ชมผมก็เห็นแบบนั้นนะ ไม่รู้ท่านเห็นเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมเรียนว่า เวลา เป็นตัวกำหนดสถานการณ์ ใคร ทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริ ญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ